อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
You make me.
อัปเดตอาการป่วยโรเบิร์ตสายควันหลังตรวจพบมะเร็งที่ปอด หลังจากที่ก่อนหน้านี้บอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวว่าโรเบิร์ตสายควันตลกชื่อดังอยู่ในช่วงพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกาย โดยมีน้องๆพี่ๆในวงการตลกคอยดูแลข้างกายไม่ห่าง ล่าสุดทีมตลกบอลเชิญยิ้มแจ๊สชวนชื่นนุ้ยเชิญยิ้มนาคอมและตั๊กบริบูรณ์ได้แถลงข่าวอัปเดตอาการของโรเบิร์ตสายควันว่าตอนนี้โรเบิร์ตอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกาย เนื่องจากตรวจพบมะเร็งที่ปอดสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงกินอาหารลำบากรวมทั้งการพูดหรือการเคลื่อนไหวก็ช้าลง และตอนนี้ร่างกายยังไม่พร้อมทำให้ไม่สามารถฉายแสงหรือทำเคมีบำบัดหรือคีโมได้นั่นเอง ทั้งนี้โรเบิร์ตยังได้ฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทั้งจากพี่ๆน้องๆในวงการรวมถึงกำลังใจจากเหล่าแฟนคลับที่ส่งให้ ตอนนี้ก็ต้องขอพักสักระยะหนึ่งก่อน หากหายแล้วก็จะกลับมาทำงานมอบความสุขให้กับทุกคนเหมือนเดิมอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ